สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแชร์ไอเดียนะครับ ก็คือผมซื้อผ้าม่านมานะครับ นี่ครับตัวนี้จะเป็นอ่างล้างจานเนาะซื้อผ้าม่านมา ตรงอ่างก็จะมีคานเหล็กนะครับ ผมก็จะเอาผ้าม่านมาใส่ไว้อย่างนี้นะครับ เวลาจะใช้ก็เปิดเอาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เปิดเอาครกเอาอะไรมาใช้นะครับ เวลาจะใช้ ก็ผ้าม่านก็สามารถ ดึงปิดได้นะครับ ก็อ่างล้างจานจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีน็อต จำไม่ผิดน่าจะใช้ประแจเบอร์สิบสามนะครับหมุนออกนะครับ หมุนออกก็จะยกตัวนี้ออกมาเลยนะครับ แล้วก็ สอดเข้ากับรูราวผ้าม่านนะครับ นี่นะครับก็ ประมาณนี้นะครับ ไอเดีย เก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยครับ ดูไม่รกไม่ อ่าเกะกะสายตานะครับ สำหรับตรงนี้นะก็จะเป็นโซน ตู้ไมโครเวฟนะครับ ซึ่งข้างล่างผมก็ทำเป็น นี่ครับเป็นห้องน้ำแมวนะครับ ตรงนี้นี่นะครับ เป็นทาสแมวนะครับ ตรงนี้ก็ใช้ผ้าม่านมาปิดเหมือนกันนะครับ เพื่อความเป็นระเบียบ ไม่ ไม่รกนะครับ ดูไม่รก ตรงนี้ผมก็จะใช้เป็นคลิปครับคลิปก้ามปูนะครับ สามารถซื้อได้จากร้านขายอุปกรณ์ช่างทั่วไปนะครับ ส่วนท่อตัวนี้นะครับ ผมใช้เบอร์สิบหกนะครับ ขนาดสิบหกมิลนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ทำการยึดคลิปนะครับ คลิปหรือแคมแล้วแต่เราจะเรียกนะครับ ผมเรียกคลิปก้ามปูนะครับ สำหรับล็อกท่อนะครับ ยึดเสร็จนะครับ ก็สอดราวผ้าม่านเข้า แล้วก็ใส่ไว้กับ แคมอย่างนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนะครับประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีไอเดียใหม่ๆจะมาแชร์ให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ